สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ให้ความสำคัญกับนวัตกรรมการบริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้ใช้บริการมากที่สุด ล่าสุดค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่ง ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัล รางวัลเลิศรัฐ รางวัลบริการภาครัฐระดับดีเด่น ประเภทนวัตกรรมการบริการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการหรือกพร จัดสัมมนาวิชาการและมอบรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่หน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ ทั้งในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการภาครัฐ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ โดยมีหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมรับรางวัลกว่า สองร้อย รางวัล โดยมีนายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกพร เป็นประธานในการมอบรางวัล โดยในปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตหนึ่ง ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาบริการภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทนวัตกรรมการบริการ ผลงานรู้ไว ซ่อมไว ไฟมาไว ซึ่งเป็นการพัฒนานวัตกรรม สาม คิว เอส เพื่อใช้เป็นเครื่องมือช่วยสนับสนุน การทำงานให้มีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาไฟดับบ่อย และไฟดับเป็นเวลานาน และได้เลือกจังหวัดลำปางเป็นพื้นที่นำร่อง เนื่องจากมีสถิติข้อร้องเรียน ปัญหาไฟดับบ่อยและไฟดับนานมากที่สุด นวัตกรรมดังกล่าวเป็นการพัฒนาปรับปรุงกระบวนงาน การส่งข้อมูลสนับสนุนเมื่อเกิดไฟดับ มุ่งเน้นให้พนักงานสามารถทราบในทันทีที่เกิดไฟดับในพื้นที่ โดยไม่ต้องรอการรับแจ้งจากประชาชน พร้อมหาวิธีการประมาณการเวลาที่ใช้ในการเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ รวมถึงแก้ไขเพื่อจ่ายไฟกลับคืนโดยเร็ว ซึ่งได้นำเทคโนโลยี ไอ โอ ที มาประยุกต์ใช้ร่วมกันด้วย จากความสำเร็จของการพัฒนานวัตกรรมดังกล่าว สามารถแก้ไขปัญหาแบบตั้งรับ สู่การบำรุงรักษาเชิงป้องกันอย่างถูกจุด ลดขั้นตอนการทำงานได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน จากสถิติจำนวนไฟดับที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และหากเกิดเหตุไฟดับ สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที ส่งผลให้จำนวนข้อร้องเรียนปัญหาไฟดับในพื้นที่จังหวัดลำปาง ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ รางวัลที่ได้รับในครั้งนี้จะเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศในการผลักดันนวัตกรรมการให้บริการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปรียางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ